สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ภัยพิบัตินะครับ ผู้เล่นหมื่นคนวันนี้ผมจะเล่นกับแฟนผม ไปเลยผมเข้าเกมมาแล้ว พี่แรกตามมาอย่างรวดเร็ว นี่มันให้ ทำดีเออมาผมเล่นเป็นอยู่แล้ว เอาชีวิตรอด เขาเข้ามาแล้วให้รักเข้าตามมันเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มีเสียงไหม ใช่ โอเคเฮ้ยมาแล้ว ผู้รอดชีวิตแล้วไหนที่รักเข้ามายัง ไม่หมายถึงว่าในรายชื่อเนี่ย อ่ะนี่เหรอ โห นี่คือเครื่องอะไรวะเนี่ย เพิ่มพลัง มันจะเล่นเมื่อไหร่วะ รออะไรคะนี่ แผนที่ถัดไปป้อมที่ทำลายไม่ได้ อุ้ยดูดีกว่าแมปนู้นเนาะ โอเคมีแมวมีขนมปังแล้วนะ เราต้องไปหลบที่ไหนสักที่อ่ะก็เข้าไปคนมานั่งรถถังกันวะ นั่งบ้างได้ไหม เฮ้ยนั่งได้ <laughs> เครื่องบินนะ แต่คนเขาไปหลบกันข้างบนหอคอยวะ ผมว่าน่าจะเป็นน้ำท่วมนะอันนี้ นี่ขึ้นไปยังไงฮะอ๋อโอเค พี่รักแอบตรงไหนอะ นี่เขากำลังจะขึ้นไปหอคอยข้างบน ชี้ตื่นเต้นวะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว อะไรอะแผ่นดินไหว โอ้ my god เขาตายแล้วเขาอยู่ข้างบน <laughs> รถถังอาจจะรอดปะ เอาแล้วถ้าตายแล้วดูเพื่อนไม่ได้ด้วยอ๋อดูได้นี่หว่าดูไงวะ แต่ที่รักชื่ออะไร ตายยัง โอเคเดี๋ยวดูแฟนผมสิ เอาไม่ใช่เหรอมันดูยังไงอะ เอาดูไม่ได้หรอ ไม่มันไม่มันต้องดับมือใจสิ นี่ก็รั่วอยู่นะดูไม่ได้เฉยนะ เออมันเด้งออกมาเลย ใช่ <laughs> แผ่นดินไหวอะ อ่ะแล้วมันดูเพื่อนไม่ได้ โอ้ไม่ดีเลยนี่ นี่คืออะไรตารางคะแนนการเอาตัวรอดไปแล้วพันครั้ง เอาตัวรอดอะไรขนาดนั้น เครื่องเพิ่มพลัง แล้วรั่วมากดูไม่ได้ เกมเจอที่ดูแล้วดูจากข้างบนนี่ โอ้โหดูเมือง ใครวะน่ารอดอยู่มองไม่เห็นเลย รอดยัง ยังรอดอยู่เหรอ น่าจะต้องรอจนจบ อุ้ยรอดสามคนโอ้โหแฟนผมรอด ดวงดีไง ดวงดีไง ได้อะไรมั่งได้เงินเหรอ โอเคครับแผนที่ต่อไปตื่นตระหนกในคุก เมื่อกี้มันชื่อแบบว่า ไปทำลายไม่ได้ใช่ ตื่นตระหนกในคุกเหรอ อะไรมีหอคอยข้างบนอีกแล้ว อุกกาบาตปะ ไปหลบข้างล่างก่อนเลย ถ้าหลบข้างล่างนี้น้ำท่วมนี่ก็คือแตกนะ ไม่มีไม่มีชั้นใต้ดินด้วยหรอ มันไม่มีชั้นใต้ดินอ่ะ อ่ะอ่าแฟนเขาติดคุกว่ะ เฮ้ยแฟนมันมีคุกด้วยเราเข้าไปในห้องนั้นดิแล้วไปเหยียบพื้นสีขาวอ่ะ ก็เราจะเข้าอยู่ในคุก อ้าวเขาอยู่ในคุกเนี่ยตอนเนี้ย นี่อะไรอ่ะ Thunderstorm ฟ้าผ่า เขาเหยียบแล้วมันเด้งเข้ามาในคุกในจอเลย ฮะ ที่อยู่คุกห้องไหน เฮ้ยฟ้าผ่านี่ก็น่าจะรอดปะอยู่ในอาคาร อยู่ในคุกอะน่าจะง่ายว่ะนี่ ผมไม่น่าตายแล้ว ชิลเลยอันนี้ ไม่ใช่ตายเหรอ ได้ใส่ชุดนักโทษด้วย อยากเห็นนะ โอ้ โหเอา โอ้ น่าจะรอดนะรอบนี้ ไม่มีอะไรมาเกิดขึ้นกับห้อง โอ้โห เละเทะมากเขากำลังแอบดูอยู่ ต้องเงยขึ้นไปดู เดี๋ยวนะ จริงเหรออยู่ชั้นสองเหรอ ฟ้าผ่าชั้นสอง นานแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเงียบแล้ว รอดเพียบเลยวะ เฮ้ยแล้วเขาเลือดเต็มด้วย มีคนเลือดเหลือกับปิดหนึ่ง เอาเรื่อง ไหนดูคะแนนคะแนนสิ ไม่อัปเดตแล้วเพราะว่าเพิ่งชนะครั้งแรก แผนที่ถัดไปเซิร์ฟเซ็นทรัล เซิร์ฟห้าง หุยน้ำท่วมมาดิอย่างงี้ มีที่ไหนบ้างอะคะนี้ โอ้ที่สูงมีแค่ที่เดียวเองเหรอสองที่ เพราะว่าน้ำท่วมชัวร์ บ้านนี้เนี่ยนะ ดูไม่น่ารอดเลย เฮ้ยมันดูรอดยากอะเนี่ยเนี่ย ถ้าน้ำท่วม อ้าวจริงเหรอตายได้ไง อ้าว อุ้ยเขาโดนหมุนๆเหมือนกันวะ อะไรอะถ้างั้น เอ้าอยู่ดีเลือกรถไปครึ่งหลอด วะ เขาบอกว่าฝนตกวะ บอกว่าให้อยู่ในบ้าน เอ้า อยู่ดีเลือกเขารถไปครึ่งหลอดเฉย อะไรวะฝนตกกำแพงพังเหรอ น้ำท่วมมาเลย ไม่รู้วะเป็น อ๋อ อ๋อ ออกไปตอนนี้ได้ปะ อ๋อมันเหมือนเป็นลูกเห็บมากกว่า เขาตายแล้ว น่าจะอยู่ในบ้านนะ อะไรว่าแบบนี้งงมาก ความปลอดภัยที่สองเพราะว่าแผ่นดินไหววะ ไม่แผ่นดินไหวก็น้ำท่วม คงไม่ฝนตกแล้ว เฮ้ยแล้วเพื่อนเราบางคนทำไมมันเปิดมาแล้วเลือดมันหายไปครึ่งหลอดวะ แต่ถ้ามันให้ที่สูงมาเยอะขนาดนี้ก็อาจจะน้ำท่วมนะ แต่น้ำท่วมเราก็อยู่ตรงนี้ได้ก่อนก็ได้มั้งไม่ต้องรีบ ถ้าถล่มจะไปอยู่ไหนได้ เขาอยู่ในรถอยู่ในรถเคนก่อนเลย เราดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่น้ำท่วมก็ แผ่นดินไหวนะสองอย่าง จริง อะไรอ่ะ คืออะไรวะ volcanic volcanic คืออะไร คลื่นเหรอ อะไรอ่ะ อะไรระเบิดอ่ะ เอ้ยไอ้นั่นว่าอุกกาบาตเหรอ จริงด้วยภูเขาไฟระเบิดข้างหลัง พ่ออยู่ไหน ไหนว่าไม่เห็นพ่อเลย ไหนท่อเขาไม่เห็นเลย เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ในรถ อ้าว แล้วพูดเขาว่าให้คำซ่อนในท่อ หาท่อไม่เจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนมันเดินไปบนภูเขาไฟได้ไงอะ ไม่แล้วถ้าเราเดินไปภูเขาไฟเราก็รอดอะดิ เฮ้ยเขาไปแล้วเขาไปภูเขาไฟดีกว่า เออดิเขาไปภูเขาไฟเขารอดแน่นอน รอดปะวะ มันเป็นการเล่นกับระบบหรือเปล่า ใครอยู่ จริงเหรอ ไปแล้วเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ทันแล้ว รอดปะวะเราดูรอไป ว่าเขาตายแล้ว เล่นกับระบบ นี่อย่างเฮี้ยเลย ที่รักรอดเหรอโห เฮี้ยมันมีคนใช้ skin แมงสาบ ดูดิ อุ้ยชีต มาอีกสัก map หนึ่งพอแล้วสำหรับอันนี้ เราจะได้เล่นด่านอะไรนะฮะ ถนนแข่ง ลาวิ่ง ไม่ใช่คำว่าลาวิ่งวะ ถนนแข่งนี้ก็ต้องมีรถให้ขับเล่นอะเด็ เฮ้ยเขาไปจองกันแล้วเขาจองกันหมดแล้วเฮ้ย ขอด้วยขอด้วยคันหนึ่งเฮ้ยโอ้โห ก็แค่ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นขับ ผมมันเอากันไปหมดแล้ววะ กูไปหาที่รอดชีวิตกัน เดาปะ ต้องมีน้ำท่วมมั้งแหละ มีชั้นใต้ดินด้วยวะใช่ป่าวะ ไม่ใช่ แต่เขาดูมาดูไม่มีที่แอบเลยนะ อ๋อนี่ไงมีตรงนี้ให้แอบ อ๋อ วิสาดวิสาดคืออะไร หิมะตกอ๋อ อยู่ในนี้น่าจะรอดนะแฟนอยู่ไหนอะ หิมะตก เราต้องหาที่อบอุ่นเหรอ ลาก่อนแฟน เฮ้ยมีลูฟี่ลูฟี่มันหลบเลย มีหมาชินจังด้วยว่ะชิโร่ เฮ้ยน่าจะรอดนะตรงนี้ นี่คือเราจะรออย่างนี้ก็ชนะเลย ไม่แน่ใจ Easy เรียบร้อย เล่นมาชนะไปสองครั้ง โอเค แมปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เจอกันใหม่แมปหน้า บาย